างคณะกรรมการติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงได้ออกมาระบุว่าอาจจะมีการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นการให้ข้อมูลเกินจริงนายกบอกว่าเป็นการข่าวซึ่งก็คงจะไม่เกินจริงหรอกเพราะเราก็เห็นว่ามีการปาระเบิดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเพราะเราก็กลัวว่าผู้ชุมนุมจะได้รับอันตรายด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือทุกอย่างก็เพื่อประโยชน์ของผู้ชุมนุมนั่นเองนะคะผู้สื่อข่าวเลยถามย้ำว่าการข่าวรายงานชัดเจนเลยหรือไม่ว่าจะมีการก่อวินาศกรรมนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็มีความเคลื่อนไหวอยู่มีเบาะแสก็พยายามติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่นะคะในขณะที่ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะคะคุณจิรายุห่วงทรัพย์รองโฆษกของพรรคเพื่อไทยก็แถลงค่ะว่าชุดสืบลึกของพรรคเพื่อไทยที่ทำงานคู่ขนานไปกับข่าวกรองของรัฐบาลได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ในหลายหน่วยงานที่เคยทำงานร่วมกันมา ก็พบว่ามีคนในรัฐบาลบางคนไปพึ่งไสยศาสตร์ทำคุณไสยแก้เคล็ดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้รวมทั้งยังมีบุคคลใกล้ชิด รับงบประมาณไปสั่งงานในเครือข่ายให้ทำตะปูเรือใบจำนวนเป็นตันๆรวมถึงสั่งซื้อวิทยุสื่อสารและซิมโทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินจำนวนมากอย่างผิดปกติรวมถึงเตรียมว่าจ้างมอเตอร์ไซค์วันละ หนึ่งพัน บาทต่อคันเพื่อใช้สกัดกั้นการเดินทางเข้ากรุงเทพของกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยนะคะสำหรับการทำงานของคณะทำงานชุดดังกล่าวจะแบ่งออกเป็นหลายชุดชุดละห้าคนประจำจุดต่างๆอย่างเช่นถนนมิตรภาพและถนนพหลโยธินโดยทีม เอ จะทำหน้าที่เป็นหน่วยล่วงหน้าคอยดูทางหนีทีไล่ก่อนที่จะส่งสัญญาณไปยังทีม B มีหน้าที่โรยตะปูเรือใบส่วนทีม C ซึ่งจะปลอมตัวเป็นคนเสื้อแดงก็จะทำหน้าที่เก็บตะปูเรือใบไปทิ้งเพื่อทำลายหลักฐานซึ่งพรรคเพื่อไทยอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาเปิดโปงต่อไปค่ะและอยากจะถามไปยังคนในรัฐบาลว่าทำไมถึงเป็นกระต่ายตื่นตูมมากมายขนาดนี้ตามสถานีโทรทัศน์เกือบทุกแห่งมีทหารพร้อมอาวุธครบมือซ้อมอพยพแถมยังมีรถฮัมวี่จอดประจำการที่หน้าตึกช่อง สิบเอ็ด ราวกับประเทศนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ปฏิวัติ สิบเก้า กันยายนก็ไม่ปานนะคะในขณะที่แกนนำคนเสื้อแดงคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ได้พูดถึงกรณีที่นายกอภิสิทธิ์นะคะระบุว่าได้รับรายงานว่าจะมีการก่อวินาศกรรมบอกว่าการที่นายกพยายามจะเปิดเผยถึงข่าวดังกล่าวเป็นเพราะต้องการใส่ร้ายป้ายสีคนเสื้อแดงหวังให้สังคมเข้าใจว่าคนเสื้อแดงนั้นเป็นกลุ่มที่พยายามก่อเหตุทั้งนี้ตนทราบมาว่าเมื่อคืนวันที่ สาม มีนาคมคลังอาวุธกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพภาคที่ สี่ ถูกงัดแงะโดยมีอาวุธและวัตถุระเบิดหายไปหลายรายการอย่างเช่นระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด หายไป หกสิบเก้า ลูกกระสุนปืน เอช เค สามพันหนึ่งร้อย นัดและปืนพกอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นในกองทัพได้อย่างไรทำไมรัฐบาลและหน่วยความมั่นคงต้องปกปิดข่าวหรือมีเจตนาที่จะเอาของพวกนี้ไปสร้างสถานการณ์ใส่ร้ายคนเสื้อแดงและทำไมถึงปล่อยให้มีการงัดแงะคลังแสงได้ทราบว่าขณะนี้มีการสั่งให้จเรทหารเข้าไปตรวจสอบแล้วพร้อมกับกำชับให้ปกปิดข่าวนี้เป็นความลับแต่ปิดอย่างไรก็คงจะปิดไม่มิดเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีและรองนายกสุเทพจะอธิบายอย่างไรนะคะแล้วก็มี หลังจากที่แกนนำคนเสื้อแดงออกมาแฉนะคะว่าอาวุธสงครามในคลังแสงนั้นหายไปสามรายการอย่างที่บอกผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งจากในกองทัพและก็กองทัพภาคที่สี่แต่ไม่มีใครยอมให้ข้อมูลค่ะโดยอ้างว่าต้องรอให้ผู้ใหญ่แถลงข่าวเองนอกจากนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้รับแจ้งความเหตุการณ์เมื่อกลางดึกวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามมีรายงานนะคะว่าอาวุธสงครามที่หายไปน่าจะมีเกลือเป็นหนอนเนื่องจากว่าสภาพอาวุธสงครามภายในคลังแสงที่เหลืออยู่นั้นไม่มีสภาพของการรื้อค้นแบบกระจัดกระจายเหมือนกับลักษณะการบุกปล้นปืนที่กองพันพัฒนาที่สี่ปัตตานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของกลุ่มคนเสื้อแดงนั่นเองค่ะ